เหตุสำเร็จความปรารถนา นัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีศีลอันสมบูรณ์ มีปาติโมกข์อันสมบูรณ์อยู่เถิด จงเป็นผู้สำรวมด้วยความสำรวมในปาติโมกข์ ถึงพร้อมด้วยอาจาระและโคจรอยู่เถิด จงเป็นผู้มีปกติเห็นภัยในโทษทั้งหลายแม้มีประมาณน้อย สมทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลายเถิด ภิกขุทั้งหลาย ถ้าภิกขุจะพึงหวังว่า ขอเราพึงเป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจ เป็นที่เคารพ และเป็นผู้ควรยกย่องของเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลายเถิด ดังนี้ ภิกขุนั้นพึงกระทำให้บริบูรณ์ในศีล หมั่นประกอบธรรมอันเป็นเครื่องสงบแห่งใจในภายใน ไม่เหินห่างจากฌาน ประกอบด้วยวิปัสสนา และให้วัดของผู้อยู่สุญญาคารเจริญงอกงาม ภิกขุทั้งหลาย ถ้าภิกขุจะพึงหวังว่า ขอเราพึงได้จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคีลานะปัจจัยเภสัชบริขารเถิด ดังนี้ ภิกขุนั้นพึงกระทำให้บริบูรณ์ในศีล หมั่นประกอบธรรมอันเป็นเครื่องสงบแห่งใจในภายใน ไม่เหินห่างจากฌาน ประกอบด้วยวิปัสสนา และให้วัดของผู้อยู่สุญญาคารเจริญงอกงาม ภิกขุทั้งหลาย ถ้าภิกขุจะพึงหวังว่า เราบริโภคจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคีลานะปัจจัยเภสัชบริขารของเทวดาหรือมนุษย์เหล่าใด สักการะเหล่านั้นของเทวดาและมนุษย์เหล่านั้นพึงมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่เถิด ดังนี้ ภิกขุนั้นพึงกระทำให้บริบูรณ์ในศีล หมั่นประกอบธรรมอันเป็นเครื่องสงบแห่งใจในภายใน ไม่เหินห่างจากฌาน ประกอบด้วยวิปัสสนา และให้วัดของผู้อยู่สุญญาคารเจริญงอกงาม ภิกขุทั้งหลาย ถ้าภิกขุจะพึงหวังว่า ญาติและสาโลหิตของเราเหล่าใด ล่วงลับทำกาละไปแล้ว มีจิตเลื่อมใสระลึกถึงอยู่ ความระลึกถึงด้วยจิตอันเลื่อมใสของญาติและสาโลหิตเหล่านั้น พึงมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่เถิด ดังนี้ ภิกขุนั้นพึงกระทำให้บริบูรณ์ในศีล หมั่นประกอบธรรมอันเป็นเครื่องสงบแห่งใจในภายใน ไม่เหินห่างจากฌาน ประกอบด้วยวิปัสสนา และให้วัดของผู้อยู่สุญญาคารเจริญงอกงาม ภิกขุทั้งหลาย ถ้าภิกขุจะพึงหวังว่า เราพึงเป็นผู้ข่มความไม่ยินดีและความยินดีได้ อันหนึ่ง ความไม่ยินดีอย่าพึงครอบงำเราได้เลย เราพึงครอบงำย่ำยีความไม่ยินดีอันเกิดขึ้นแล้วได้อยู่เถิด ดังนี้ ภิกขุนั้นพึงกระทำให้บริบูรณ์ในศีล หมั่นประกอบธรรมอันเป็นเครื่องสงบแห่งใจในภายใน ไม่เหินห่างจากฌานประกอบด้วยวิปัสสนา และให้วัดของผู้อยู่สุญญาคารเจริญงอกงาม ภิกขุทั้งหลายถ้าภิกขุพึงหวังว่าเราพึงเป็นผู้ข่มความกลัวและความขลาดได้ อันหนึ่งความกลัวและความขลาดอย่าพึงครอบงำเราได้เลย เราพึงครอบงำย่ำยีความกลัวและความขลาดที่เกิดขึ้นแล้วได้อยู่เถิดดังนี้ ภิกขุนั้นพึงกระทำให้บริบูรณ์ในศีล หมั่นประกอบธรรมอันเป็นเครื่องสงบแห่งใจในภายใน ไม่เหินห่างจากฌานประกอบด้วยวิปัสสนา และให้วัดของผู้อยู่สุญญาคารเจริญงอกงาม ภิกขุทั้งหลายถ้าภิกขุจะพึงหวังว่าเราพึงเป็นผู้ได้ฌานทั้งสี่อันเกิดขึ้นเพราะจิตยิ่ง เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรมตามความปรารถนาพึงได้ไม่ยากไม่ลำบากเถิดดังนี้ ภิกขุนั้นพึงกระทำให้บริบูรณ์ในศีล หมั่นประกอบธรรมอันเป็นเครื่องสงบแห่งใจในภายใน ไม่เหินห่างจากฌานประกอบด้วยวิปัสสนา และให้วัดของผู้อยู่สุญญาคารเจริญงอกงาม ภิกขุทั้งหลายถ้าภิกขุจะพึงหวังว่าเราพึงถูกต้องด้วยกายซึ่งวิโมกข์อันสงบอันไม่มีรูปเพราะก้าวล่วงรูปเสียได้อยู่เถิดดังนี้ ภิกขุนั้นพึงกระทำให้บริบูรณ์ในศีล หมั่นประกอบธรรมอันเป็นเครื่องสงบแห่งใจในภายใน ไม่เหินห่างจากฌานประกอบด้วยวิปัสสนา และให้วัดของผู้อยู่สุญญาคารเจริญงอกงาม ภิกขุทั้งหลายถ้าภิกขุจะพึงหวังว่าเราพึงเป็นโสดาบันเพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์สาม พึงเป็นผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงมีอันตรัสรู้เป็นเบื้องหน้าเถิดดังนี้ ภิกขุนั้นพึงกระทำให้บริบูรณ์ในศีล หมั่นประกอบธรรมอันเป็นเครื่องสงบแห่งใจในภายใน ไม่เหินห่างจากฌานประกอบด้วยวิปัสสนา และให้วัดของผู้อยู่สุญญาคารเจริญงอกงาม ภิกขุทั้งหลายถ้าภิกขุจะพึงหวังว่าเราพึงเป็นสกทาคามีเพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์สามเพราะราคะโทสะและโมหะเบาบาง มาสู่โลกนี้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นแล้วจะทำที่สุดทุกข์ได้เถิดดังนี้ ภิกขุนั้นพึงกระทำให้บริบูรณ์ในศีล หมั่นประกอบธรรมอันเป็นเครื่องสงบแห่งใจในภายใน ไม่เหินห่างจากฌานประกอบด้วยวิปัสสนา และให้วัดของผู้อยู่สุญญาคารเจริญงอกงาม ภิกขุทั้งหลาย ถ้าภิกขุจะพึงหวังว่าเราพึงเป็นโอปปาติกะ เพราะความสิ้นไปแห่งโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า พึงปรินิพพานในภพนั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดาเถิด ดังนี้ ภิกขุนั้นพึงกระทำให้บริบูรณ์ในศีล หมั่นประกอบธรรมอันเป็นเครื่องสงบแห่งใจในภายใน ไม่เหินห่างจากฌาน ประกอบด้วยวิปัสสนา และให้วัดของผู้อยู่สุญญาคารเจริญงอกงาม ภิกขุทั้งหลาย ถ้าภิกขุจะพึงหวังว่า เราพึงบรรลุอิทธิวิธีหลายประการ คือคนเดียวเป็นหลายคนก็ได้ หลายคนเป็นคนเดียวก็ได้ ทำให้ปรากฏก็ได้ ทำให้หายไปก็ได้ ทะลุฝากำแพงภูเขา ไปได้ไม่ติดขัด ดุจไปในที่ว่างก็ได้ ผุดขึ้นดำลงแม้ในแผ่นดินเหมือนในน้ำก็ได้ เดินบนน้ำไม่แตกเหมือนเดินบนแผ่นดินก็ได้ เหาะไปในอากาศเหมือนนกก็ได้ ลูบคลำพระจันทร์พระอาทิตย์ซึ่งมีฤทธิ์มีอานุภาพมากด้วยฝ่ามือก็ได้ ใช้อำนาจทางกายไปตลอดพรหมโลกก็ได้ ดังนี้ ภิกขุนั้นพึงกระทำให้บริบูรณ์ในศีล หมั่นประกอบธรรมอันเป็นเครื่องสงบแห่งใจในภายใน ไม่เหินห่างจากฌาน ประกอบด้วยวิปัสสนา และให้วัดของผู้อยู่สุญญาคารเจริญงอกงาม ภิกขุทั้งหลาย ถ้าภิกขุจะพึงหวังว่าเราพึงได้ยินเสียงทั้งสองชนิด คือเสียงทิพย์และเสียงมนุษย์ ทั้งที่ไกลและที่ใกล้ ด้วยทิพยโสตธาตุอันบริสุทธิ์ ล่วงโสตธาตุของมนุษย์ ดังนี้ ภิกขุนั้นพึงกระทำให้บริบูรณ์ในศีล หมั่นประกอบธรรมอันเป็นเครื่องสงบแห่งใจในภายใน ไม่เหินห่างจากฌาน ประกอบด้วยวิปัสสนา และให้วัดของผู้อยู่สุญญาคารเจริญงอกงาม ภิกขุทั้งหลาย ถ้าภิกขุจะพึงหวังว่าเราพึงกำหนดรู้ใจของสัตว์อื่น ของบุคคลอื่นด้วยใจ คือจิตมีราคะ พึงรู้ว่าจิตมีราคะ หรือจิตปราศจากราคะ พึงรู้ว่าจิตปราศจากราคะ จิตมีโทสะ พึงรู้ว่าจิตมีโทสะ หรือจิตปราศจากโทสะ พึงรู้ว่าจิตปราศจากโทสะ จิตมีโมหะ พึงรู้ว่าจิตมีโมหะ หรือจิตปราศจากโมหะ พึงรู้ว่าจิตปราศจากโมหะ จิตหดหู่พึงรู้ว่าจิตหดหู่ หรือจิตฟุ้งซ่านพึงรู้ว่าจิตฟุ้งซ่าน จิตถึงซึ่งคุณอันใหญ่พึงรู้ว่าจิตถึงซึ่งคุณอันใหญ่ หรือจิตไม่ถึงซึ่งคุณอันใหญ่พึงรู้ว่าจิตไม่ถึงซึ่งคุณอันใหญ่ จิตมีจิตอื่นยิ่งกว่าพึงรู้ว่าจิตมีจิตอื่นยิ่งกว่า หรือจิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าพึงรู้ว่าจิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่า จิตเป็นสมาธิพึงรู้ว่าจิตเป็นสมาธิ หรือจิตไม่เป็นสมาธิพึงรู้ว่าจิตไม่เป็นสมาธิ จิตหลุดพ้นพึงรู้ว่าจิตหลุดพ้น หรือจิตไม่หลุดพ้นพึงรู้ว่าจิตไม่หลุดพ้นดังนี้ ภิกขุนั้นพึงกระทำให้บริบูรณ์ในศีล หมั่นประกอบธรรมอันเป็นเครื่องสงบแห่งใจในภายใน ไม่เหินห่างจากฌานประกอบด้วยวิปัสสนา และให้วัดของผู้อยู่สุญญาคารเจริญงอกงาม ภิกขุทั้งหลายถ้าภิกขุจะพึงหวังว่า เราพึงระลึกชาติก่อนได้เป็นอันมาก คือพึงระลึกได้ชาติหนึ่งบ้าง สองชาติบ้าง สามชาติบ้างสี่ชาติบ้าง ห้าชาติบ้าง10ชาติบ้าง20ชาติบ้าง30ชาติบ้าง40ชาติบ้าง50ชาติบ้าง100ชาติบ้าง 1000ชาติบ้าง แสนชาติบ้าง ตลอดสังวัตกัปเป็นอันมากบ้าง ตลอดวิวัตกัปเป็นอันมากบ้าง ตลอดสังวัตตวิวัตกัปเป็นอันมากบ้าง ว่าในภพโน้นเรามีชื่ออย่างนั้นมีโคดอย่างนั้น มีผิวพรรณอย่างนั้น มีอาหารอย่างนั้น เสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนั้น มีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นแล้วได้ไปเกิดในภพโน้น แม้ในภพนั้นเราก็ได้มีชื่ออย่างนั้นมีโคดอย่างนั้น มีผิวพรรณอย่างนั้น มีอาหารอย่างนั้น เสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนั้นอย่างนั้น มีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นแล้วได้มาเกิดในภพนี้เราพึงระลึกชาติก่อนได้เป็นอันมาก พร้อมทั้งอาการพร้อมทั้งอุเทศด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ภิกขุนั้นพึงกระทำให้บริบูรณ์ในศีล หมั่นประกอบธรรมอันเป็นเครื่องสงบแห่งใจในภายใน ไม่เหินห่างจากฌานประกอบด้วยวิปัสสนา และให้วัดของผู้อยู่สุญญาคารเจริญงอกงาม ภิกขุทั้งหลาย ถ้าภิกขุจะพึงหวังว่า เราพึงเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติ กำลังอุปบัติ เลว ประณีต มีผิวพรรณดี มีผิวพรรณทราม ได้ดี ตกยาก ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ ล่วงจักษุของมนุษย์ พึงรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมว่า สัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ติเตียนพระอริยะ เป็นมิจฉาทิฏฐิ ยึดถือการกระทำด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก ส่วนสัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ไม่ติเตียนพระอริยะ เป็นสัมมาทิฏฐิ ยึดถือการกระทำด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ดังนี้ เราพึงเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติ กำลังอุปบัติ เลว ประณีต มีผิวพรรณดี มีผิวพรรณทราม ได้ดี ตกยาก ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ ล่วงจักษุของมนุษย์ พึงรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ ภิกขุนั้นพึงกระทำให้บริบูรณ์ในศีล หมั่นประกอบธรรมอันเป็นเครื่องสงบแห่งใจในภายใน ไม่เหินห่างจากฌาน ประกอบด้วยวิปัสสนา และให้วัดของผู้อยู่สุญญาคารเจริญงอกงาม ภิกขุทั้งหลาย ถ้าภิกขุจะพึงหวังว่า เราพึงทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่เถิด ดังนี้ ภิกขุนั้นพึงกระทำให้บริบูรณ์ในศีล หมั่นประกอบธรรมอันเป็นเครื่องสงบแห่งใจในภายใน ไม่เหินห่างจากฌาน ประกอบด้วยวิปัสสนา และให้วัดของผู้อยู่สุญญาคารเจริญงอกงาม คำใดที่เรากล่าวแล้วว่า ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีศีลอันสมบูรณ์ มีปาติโมกข์อันสมบูรณ์อยู่เถิด จงเป็นผู้สำรวมด้วยความสำรวมในปาติโมกข์ ถึงพร้อมด้วยอาจาระและโคจรอยู่เถิด จงเป็นผู้มีปกติเห็นภัยในโทษทั้งหลายแม้มีประมาณน้อย สมทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลายเถิด ดังนี้ คำนั้นอันเราอาศัยอำนาจประโยชน์นี้จึงได้กล่าวแล้ว